ไปติดตามภารกิจของการค้นหาลูกเรือเรือหลวงสุโขทัยนะครับที่สูญหายนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งศูนย์ค้นหาลูกเรือเรือหลวงสุโขทัยที่ยังคงสูญหายพบกระแสน้ำพัดเข้าชายฝั่งอำเภอท่าชนะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับพร้อมขอความร่วมมือไปยังพี่น้องชาวประมงหากพบเห็นให้รีบช่วยเหลือและแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐครับ เมื่อวานนี้นะครับตลอดทั้งวันได้มีหลายหน่วยงานองค์กรร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางตามแนวชายฝั่งตั้งแต่อำเภอไชยาถึงอำเภอท่าชนะระยะทางประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับทั้งชุดปฏิบัติการอินทรีเวหากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับชมรมพารามอเตอร์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนำร่มบินพารามอเตอร์จำนวน สิบ เครื่องตรวจสอบนะครับโดยมีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะผอ.ศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการค้นหาผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยที่ชายหาดสำเร็จหมู่ที่ห้าตำบลท่าชนะอำเภอท่าชนะซึ่งจัดเตรียมไว้เป็นฐานปฏิบัติการให้เครื่องอากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี ของกองทัพเรือใช้ค้นหาผู้สูญหายนะครับซึ่งเป็นการใช้โปรแกรม ซาแมป คำนวณทิศทางลมและกระแสน้ำเคลื่อนไหวเข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอท่าชนะอำเภอไชยาและอำเภอท่าฉางครับ
ซึ่งศรชลภาคสองได้เตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้ามาร่วมค้นหาประกอบด้วยยานพาหนะทางน้ำสี่ลำได้แก่เรือแอร์โบ๊ทเรือมัดมอเตอร์เรือยางตรวจการท้องแข็งและเจ็ตสกีเรือในบัญชีกำลังของศรชลภาคสองร่วมกับเรือของเครือข่ายภาคประมงและประชาชนในพื้นที่อ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากข้อมูลแผนที่กระแสน้ำคาดว่าผู้ประสบภัยจากเรือหลวงสุโขทัยอับปางจะเข้ามาในเขตพื้นที่และขอความร่วมมือเรือประมงทุกชนิดหากพบผู้ประสบภัยขอให้เข้าทำการช่วยเหลือทันทีและขอความร่วมมือบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานขณะเดียวกันได้มีคำสั่งไปยังพื้นที่อำเภอติดชายทะเลประกอบด้วยท่าชนะชัยยาท่าช้างพูนพินดอนสักเกาะสมุยและเกาะพะงันประสานขอความร่วมมือประมงชายฝั่งและชาวบ้านในพื้นที่ได้ช่วยกันติดตามหรือค้นหาผู้สูญหายและหากพบวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรือหลวงสุโขทัยเช่นแพชูชีพเสื้อชูชีพหรืออุปกรณ์เครื่องใช้อื่นๆให้แจ้งให้ทางราชการทราบทันทีผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าจากกรณีที่พบเสื้อชูชีพเปล่าลอยอยู่ในทะเลห่างจากเกาะเต่าและ ห่างจากเกาะเต่านะคะอำเภอเกาะพะงัน ยี่สิบห้า ไมล์ทะเลไปทางทิศใต้จึงทำให้เป็นไปได้ว่าจะมีผู้สูญหายถูกกระแสน้ำทะเลพัดมาในเขตชายฝั่งทะเลของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้มีการสั่งการให้เร่งตั้งศูนย์ระดมกำลังค้นหาเตรียมทีมแพทย์ฉุกเฉินซึ่งเรายังคงมีความหวังจะพบผู้รอดชีวิต
ถ้าพบสิ่งใดที่ผิดปกติให้รีบตรวจสอบนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือโดยด่วนนะครับในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็มีความพร้อมนะครับวันนี้เนี่ยผมได้มาเยี่ยมที่จุดที่อำเภอท่าชนะกับท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับนะครับและทางศรชลแล้วก็ทางตำรวจน้ำครับทุกภาคส่วนนะครับเดี๋ยวจะไปที่ไชยาครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อตอนสายๆเราพบ เสื้อชูชีพนะครับที่เกาะเต่าได้เน้นย้ำทางท่านนายอำเภอเกาะพะงันนะครับทีมงานที่กู้ชีพกู้ภัยที่เกาะเต่านะครับให้สอดส่องดูแลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราเจอใครเราสามารถให้การช่วยเหลือได้ให้เร่งรีบดำเนินการเลยนะครับจังหวัดเองพร้อมในทุกๆด้านนะครับที่จะให้ความช่วยเหลือ กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยครับผมครับเพราะว่าแนวลมนะครับที่หลังจากจุดเกิดเหตุที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และแนวลมพัดสอบมานะครับซึ่งทะเลก็ค่อนข้างกว้างอย่างที่ท่านก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยทางเกาะเต่าเราคงไม่เจอเสื้อชูชีพหรอกนะครับดังนั้นเนี่ยผมเรายังหวังว่าเราจะได้เจออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ที่ที่เราจะสามารถให้การช่วยเหลือจากเรือหลวงสุโขทัยได้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมแล้วก็ ในการที่จะดูแล
ระหว่างลงพื้นที่ครับได้รับรายงานว่ามีชาวบ้านพบชูชีพสีส้มหกตัวลอยติดมาที่ชายหาดที่บ้านหนองปรือหมู่แปดตำบลท่าชนะจึงรีบไปตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเป็นเสื้อชูชีพของเรือประมงเพราะไม่มีสัญลักษณ์ของกองทัพเรืออย่างไรก็ตามครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ขอบคุณชาวบ้านผู้นำท้องถิ่นที่ช่วยเป็นหูเป็นตาและแจ้งเบาะแสซึ่งการพบเสื้อชูชีพของเรือสินค้าเข้ามายังจุดดังกล่าวทำให้เราทราบทิศทางว่าทางลมเนี่ยมาจากทางที่กำหนดเป้าหมายไว้หรือไม่นะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับจะมีกระแสลมพัดสอบเข้ามายังบริเวณร่องมรสุมในพื้นที่บริเวณหาดตั้งแต่อำเภอท่าชนะจนถึงอำเภอไชยาจึงได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการตั้งศูนย์ที่บริเวณหาดกำนันตำบลตะกรบอำเภอไชยาอีกจุดหนึ่งด้วยความหวังว่าจะมีลูกเรือที่ประสบภัยมาตามกระแสน้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ดังกล่าวครับ
เจอที่ชายหาดค่ะ ชายหาดทะเลค่ะอยู่ที่หาดนางลอยค่ะอ่าป้าไปเจอแล้วพาเพื่อนไปสามคนแล้วไปเอามาแล้วพอ พอเอาตัวตัวที่ขาดมาแล้วเขาบอกว่าที่บ้านบ้านน้องนี้มีอยู่ห้าสี่ห้าตัวแล้วป้าก็ไปเอามาที่สี่ห้าห้าตัวค่ะ
จริงๆแล้วพี่เจอก่อน
นี่นี่เจอช่วงเช้าตอนเช้าค่ะ เจอที่ห้าตัวนั้นเจอตอนเช้าค่ะที่ตัวหนึ่งเจอตอนสี่โมงค่ะ
แล้วพอเจอแล้วไปแจ้งใครครับเนี่ย
ไม่ได้แจ้งใครป้าก็แจ้งไปกำนันเลยเมื่อกี้ที่ขาดตัวที่ขาดนะนะป้าแจ้งไปกำนันนั้นเลยป้าเป็นกรรมการหมู่บ้านค่ะไม่ไปเห็นนะเป็นเสื้อชูชีพแล้วป้าก็ไปเก็บมาเลยให้เขาไปเก็บมาเลยค่ะ
<laughs>
และที่เกาะพิทักษ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะก็ได้พบแพชูชีพอาหารน้ำดื่มรวมถึงถังออกซิเจนและเสื้อชูชีพซึ่งมีชื่อปรากฏว่าเป็นของเรือหลวงสุโขทัยแต่ไม่พบบุคคลบนแพชูชีพนะคะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กรณีเรือหลวงสุโขทัยสละเรือใหญ่จังหวัดชุมพรนาวาเอกชำนาญสอนแพงรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดชุมพรแถลงความคืบหน้าแนวทางการปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางโดยพบว่าบริเวณหลังเกาะพิทักษ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรทีมค้นหาผู้สูญหายเรือหลวงสุโขทัยสละเรือใหญ่ได้มีการค้นพบวัตถุหลังเกาะพิทักษ์ซึ่งปรากฏพบเป็นแพชูชีพสองลำอาหารน้ำดื่มรวมถึงถังออกซิเจนและเสื้อชูชีพซึ่งมีชื่อปรากฏว่าพนงเรดาร์ศูนย์สาม โอ พี วี ห้าหนึ่งสองทับหนึ่งสี่ โดยได้นำวัตถุที่พบส่งสภ.หลังสวนเพื่อพิสูจน์ทราบต่อไปขณะเดียวกันกระแสน้ำมีการเคลื่อนลงมาทางทิศใต้ซึ่งศรชลจังหวัดชุมพรได้เร่งค้นหาผู้สูญหายโดยมีแนวทางการค้นหาพร้อมจัดกำลังพลเดินลาดตระเวนเน้นพื้นที่แนวชายฝั่งให้เดินเรือออกไปในทะเลอีกห้าไมล์ทะเลหรือประมาณเก้ากิโลเมตร
นอกจากนั้นครับให้เพิ่มความเข้มข้นบริเวณซอกหินตามแนวเกาะโดยแจ้งประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอปะทิวอำเภอหลังสวนบริเวณปากน้ำชุมพรและปากน้ำหลังสวนซึ่งมีการพบวัตถุเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหากพบสิ่งผิดปกติต้องสงสัยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เกาะเรือหลวงสุโขทัยสละเรือจังหวัดชุมพรนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
หลังจากนั้นเราก็มีการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติของเขานะครับ โดยให้เขาเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ การสำรวจเดินเท้า การสำรวจตามชายหาดที่เรือเล็กๆโดยเฉพาะพวกเรือเจ็ตสกีหรือว่าสปีดโบ๊ทนะครับ แล้วก็เรือใหญ่ ออกมาที่ระยะจากฝั่งประมาณห้าไมล์ ส่วนเดินเท้าก็เดินตามแนวชายหาดนะครับ ผู้พักอาศัยที่อยู่ตามเกาะต่างๆก็ให้มีการตรวจตรวจสอบ โดยเฉพาะตามซอกหินหรือว่าต่างๆนะครับ หลังจากที่เราแบ่งมอบพื้นที่ชัดเจนแล้วนะครับ ทางจังหวัดชุมพรก็จะส่งมอบกำลังให้ โดยเฉพาะเรือซึ่งเรือก็ บางพื้นที่อาจมีน้อยหรือบางพื้นที่อาจมีมากก็มีการกระจายกำลังทางเรือให้นะครับ พร้อมกับมีการประสานงานกับกองทัพเรือเรื่องของอากาศยาน ในการชี้ เน้นที่เกาะเนื่องจากเกาะการเดินสำรวจจะค่อนข้างลำบากเพราะว่ามีโขดหินกับซอกหินเยอะนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับถ้ากรณีเสียชีวิตนะครับ อาจจะมาติดเกาะหรือว่าติดต่างๆโดยพื้นที่ที่ควรเฝ้าระวังก็คือตั้งแต่อำเภอ อำเภอเมืองไปถึงอำเภอปะทิวด้านบนนะครับโดยเราประมาณจากของ ผู้ที่ พบเมื่อวานนะครับ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายสมพรปัจฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้ร่วมปล่อยขบวนเรือค้นหาผู้ประสบเหตุณท่าเรืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเพื่อค้นหาผู้สูญหายอย่างละเอียดนะครับ